สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้เรามาอยู่กับพี่บอมนะครับ
ครับ
พี่บอมเป็นเจ้าของร้าน
Rocket Supply and Co
Rugged Supply วันนี้มาอยู่งาน Made by Legacy ซึ่งจัดที่ไหนนะพี่
แสงทอง Warehouse
โอเคโอ้อ่านนะ
ใช่ใช่ใช่
คราวที่แล้วเขาไปจัดอยู่ที่เสริมสุขครั้งนี้เขามาอยู่ที่ริมน้ำเหมือนเดิมแต่ว่าย้ายที่นะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่บอมลองพาเที่ยวงานกับร้านวินเทจที่น่าสนใจแล้วกันแน่ๆเดี๋ยวไปแวะร้านพี่บอมก่อน ไปพาไปหน่อยไป
ได้ครับ ได้ครับ
เอามาร้านแรกครับร้านนี้คือ Rugged Supply
ครับผม จริงๆเราเอามาแค่รองเท้านะครับ ในบางส่วนเนาะ
โอเค
ครับหลักๆก็คือจะเป็นรองเท้า Shoemaker Brand ครับแล้วก็สภาพเราก็ค่อนข้างที่ทำมาให้เรียบร้อย
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครรู้จัก Rugged Supply อยู่แล้วก็คือจะเห็นแบรนด์อย่างเอาดงเอาเดนอะไรอย่างงี้วางขายที่
ใช่ครับ
Rugged Supply อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ CJ จอหลอบ Evergreen บางคู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มี Berwick นิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วก็อาจจะมีแบบโบดวงบ้างอย่างอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับ ใดๆทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ คือมันมีแบบเดียวไซส์เดียวคู่เดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือความยากเนาะเวลาหลายท่านนะครับที่จะซื้อของทางร้านอะไรอย่างเงี้ยครับความยาก ของทางร้านก็คือ แบบเดียวคู่เดียวไซส์เดียวแล้วคือมันจะต้องแบบ ต้องชอบจริงๆอ่ะถ้าสมมติถ้ามีการวางแผนที่จะซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยผมแนะนำให้จดไว้เลยดีกว่าว่าจะเอาคู่ไหนบ้างถ้าเจอคู่ไหนแล้วไซส์มันตรงอะครับ
งั้นถามเผื่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้ไซส์ทางร้านมีอะไรที่แบบให้เขาลองได้ก่อนไหมหรือว่ายังไง
ครับ จริงๆของทางร้านนะครับมีบริการส่งไปให้ลองให้ที่บ้านนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายๆเลยครับก็คือเป็นการวัดไซส์เนาะลงกระดาษนี่แหละแล้วก็เอาไม้บรรทัดวัดดูว่ากี่เซนแล้วก็เดี๋ยวทางร้านก็จะมีการประเมินให้ครับจะ
ว่าจะเหมาะกับคู่ไหน
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับที่เป็นการค้นหาแบบใหม่เนาะใน Instagram เนาะสำหรับหลายท่านนะครับบางทีตามฟีดของทางร้าน
ครับ
ไม่ทันเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากได้รับแบบ สินค้าตัวอื่นใช่ไหมฮะของทางเราก็จะมีแฮชแท็กครับที่ชื่อว่า rsc shoe underscore ตามด้วยไซส์ของตัวเองครับผม
อ๋อโอเคสามารถคลิกแฮชแท็กได้เลยว่าไซส์ไหนที่
ใช่ใช่ follow ตรงแฮชแท็กได้ครับแล้วก็ตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นฟีดเมื่อมันมีรองเท้าใส่เนี้ยขึ้นมา
อันเดียวคู่เดียวสีเดียวเพราะฉะนั้นต้องตามไว้นะครับกับแฮชแท็กเนอะแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ใครมาที่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
Made by Legacy ก็แวะมาร้าน Rugged Supply ได้นะมีพี่บอมอยู่แน่นอน3วันนี้อยู่ครบนะ
ครับ อยู่ครบ
<laughs> โอเคมาดูร้านข้างๆมาดีกว่าร้านข้างนี่
The Area 51 ครับอันนี้ก็มาใช่
ก็คือ Area 51
ครับอันนี้ก็เป็นร้านเพื่อนสนิท partnership เหมือนกันครับ
โอเค
คือ The Area 51 นี่ก็จะเป็นยุโรปแล้วก็คละไปกับอเมริกันบางส่วนนะครับ
เน้นเป็นอะไรเป็นเศษเสื้อผ้าเป็นหลัก
ใช่ครับผมว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวอะไรอย่างงี้มากกว่า workwear ผมว่า
ใช่ไหม เอาเหรอ
workwear ด้วยอะไรเงี้ยบางส่วนก็เป็นแบบ military นิดนึง
โอเค
อะไรเงี้ย
มีตัวไหนที่แบบเจ๋งๆอยากแนะนำบ้างไหมมีป่ะ
ออฟครับ
มีไหมมีไหมมีไหมเฮ้ยคุณมาดิคุณ ทำไมคุณเขินนะ
เราด้านหน้าเลยครับ
เราด้านหน้ามาเอามา
นี่ครับ จะเป็นพวก moleskin ครับ เป็น workwear เลย
อันนี้ French Workwear
ใช่ครับ หายากครับ
ว้าว อย่างตัวนี้คือราคาเท่าไหร่ครับ 8,500 ครับ
ใช่ครับ ประมาณ 1940 นะครับ
1940
1940 เลย เซ็ตพวกนี้ผ้ามันจะหล่อๆเลย
เฮ้ย
เป็นพวกทำงานเลยครับ workwear เก่าๆเลย เป็น deadstock ครับ
Deadstock ด้วย
ยิ่งตัวที่ fade นี่ก็คือเป็นตัวแบบ used มาแล้ว ควรมีครับ
ควรมีด้วย เอาเว้ย
หายากครับ หายาก
เฮ้ยป้ายยาเก่งเว้ย
ขายครับขาย
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาทำอะไรครับพี่โอจิ
เดินเล่นครับเดินเล่นเฮ้ยตกใจ
มาคนเดียวเหรอ
มาเนี่ยมากับแฟนไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มีร้านไหนแนะนำอยากให้ผมไปดูบ้าง
โอ้ยจริงเหรอเพิ่งเดินมาเลยอ่ะแต่มีร้านรุ่นน้องร้านแอนเนต
คือยัง อยู่นี่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ครับไปเฮ
เดี๋ยวใค้รยังไม่รู้คือนี่พี่โอกินะครับพี่โอกิเป็นเจ้าของร้าน
ย ครับ ลอนดอนบราวน์
ลอนดอนบราวน์คีตันแฟรงก์กากูลมีอะไรครับ
หมดแล้วครับ
คุณมีอีกผมรู้
มีเหรอเฮ้ยมีอะไรอ่ะ ไม่มี
เอามาดูร้านแอนเนสวะเนี่ย
ช็อกเลยเนี่ยมาดูยังครับเมื่อกี้เข้ามาดูยัง
ยังไม่ได้ดูเลยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ก้าวเข้ามาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีใครแนะนำให้ผมได้บ้างไหมครับเนี่ย
นี่ไง
ครับ
สวัสดีครับ
เป็น
ผมเบนซ์มาจากร้านแอนเนตนะครับก็จะเป็นร้านขายทูวินเทจประมาณปี
ครับ
60 ถึงประมาณลงไปอะครับ 60 ถึงปี 80 ลงไป ร้านเขาจะเน้นหลักไว้ที่กางเกงยีน กับเสื้อยืด ก็สเวตเตอร์ครับก็สินค้าในร้านจะมีหลากหลายครับ
โอเคแนะนำให้มาดูก่อน
ใช่ครับกางเกงก็น่าจะมีหลากหลายให้ครบทุกไซส์ให้ลองอะครับ
ผมรู้ว่าแอนเนสทำเสื้อยืดด้วยนี่
ก็จะมี เดี๋ยวให้น้องคนนี้แนะนำโซนเสื้อยืดดีกว่าครับ จะได้สลับกัน
อะไรกันวะเนี่ย
เสื้อยืด merch ที่ทำกับทาง Club Luminary ครับผม แล้วก็ เป็นพวก เสื้อผ้าผ้าร้อยเก่าอะไรเงี้ยครับ ปี 70 80 ลงไป
อันนี้คือเสื้อยืดเก่าวินเทจทั้งหลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพวกผ้าร้อยใช่ครับ จะเป็น feel พวกมหาลัยแคมป์อะไรพวกเนี้ยครับ มีเสื้อยืดแอนเนตครับทำ feel เหมือนผ้าเก่าใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ single stitch ตะเข็บเดี่ยว
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้เหลือแค่ไซส์หนึ่งไซส์เดียวแล้วนะครับ
อยู่ ไซส์หนึ่งเทียบเท่าไซส์อะไรครับพี่
ใช้ S ครับ
ไซส์ S
ไซส์ S
แบบว่า S แบบ
S แบบพอดีตัว
สมัยก่อนนะครับที่เขาใส่
ความยาว
สั้นๆหน่อยพี่โอกิจัดร้านจากร้านนี้อะไรไปบ้างครับ
สั้นๆกันใช่ใช่
หาเพิ่งมาเลยครับเนี่ย
เอ้ยไม่เคยจัดก่อนหน้านี้เลยเหรอ
อ๋อเคยไปร้านเขาบ่อย
อะไรอะอะไรอะ
ยีนก็เคยเนี่ยก็พวกสเวตเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยชอบ
จริงๆพี่โอกิเป็นคนหนึ่งที่ซื้อของวินเทจเยอะ
อารมณ์ว่าไม่มันก็เยอะเลยเนาะมันหลายปีไง
อ๋อโอเค
เราชอบหลายปีแล้วก็ซื้อเก็บซื้อเก็บ
โอเค
อ่า
มีร้านไหนอยากแนะนำไหมพี่เผื่อผมเดินไปดูเอง
เอาจริงนะยังไม่รู้เลยแต่ว่าของสวยนะทุกคนแบบว่าเก็บของกันมา
เดี๋ยวตามพี่โอกิไป ขอบคุณครับ Made by Legacy นอกจากมีเสื้อผ้าแล้วยังมีเฟอร์นิเจอร์ด้วย
มีครับ
ร้านนี้คุณโดนอะไรไป
บอกไม่ได้อะพี่มันดู พี่แบงค์เนี่ย
สวัสดีครับพี่แบงค์อย่างหนึ่งให้แนะนำร้านนี้นะครับ
ได้ครับวันนี้มาในนามสองคนนะครับ
สวัสดีฮะต้องเข้ากล้องด้วย
เบิร์ดอันนี้เบิร์ด
ครับ ผมซันนี่ไซอัพฮะ
อันนี้ SK Vintages ครับเรามาทุกปี
มาทุกปี
แต่ปีนี้เราจัดเราถือว่าเรามายิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ
เพราะว่าล็อกใหญ่เพราะว่าล็อกใหญ่
ล็อกใหญ่นะต้องเอาให้เต็ม
เราเอาของมาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับปกติปีแรกๆเราของเล็ก
ก็จะเป็นภาพ
ปีนี้เน้นเฟอร์นิเจอร์หนักๆหน่อยแวะเวียนมาทักทายกันได้ครับอุดหนุนกันได้
ถามหน่อยครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นี่เป็นแนวไหนครับเป็นแนวสแกนดิเนเวียนเป็นแนวแบบ
รวมๆน่าจะเรียกว่า Mid Century Design นะครับเราจะเป็นงานดีไซเนอร์ซะเยอะนะครับแล้วก็มีหลากหลายแนวไม่ว่าจะเป็นสแกนหรือ modern ไปเลยก็มี
ส่วนใหญ่เราจะเลือกชิ้นที่มีดีไซเนอร์
มีตัวไหนที่อยากแนะนำให้รู้จักเป็นพิเศษไหมครับ
พี่แบงค์จัดไป
คลิปนี้ก็ดีครับ
โอเคมา
แต่ตัวเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่ายังไม่ปรากฏว่ามีใครเป็นดีไซเนอร์นะ แต่อันเนี้ยปี 60 สภาพเดิม แล้วก็ซื้อขายกันในตลาดเมืองนอกแพงอยู่ครับแล้วก็ถ้าเป็นดีไซเนอร์ชัวร์ๆมี 2 ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวมินิมอลหน่อย อันนี้ก็ Alvar Aalto ครับอันนี้รุ่น A90 สภาพน้องๆมือหนึ่งครับปัจจุบันบ้านเราใน shop ราคาสูงมากเกือบ 6 หลักเกือบนะครับ แล้วก็ว่าคนไทยวัยรุ่นนิยมอยู่นะทรงเนี้ยแต่อาจจะเป็น Alvar Aalto หรือเปล่าไม่รู้
คาเฟ่อะไรเงี้ยก็เหมาะตัวนี้ก็ Philippe Starck
โอ้โหขึ้นชื่อมาก Philippe Starck นี่ผมเรียนมาจะเป็นตัวคั้นน้ำส้ม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คั้นน้ำส้มที่คั้นไม่ได้เลยอ่ะ
แต่มันได้ look มันได้ look
ต้องมีทุกบ้านเลย
ประมาณว่าพี่ก็มีเหมือนกัน
ผมไม่มี
โอเค
แต่ผมเคยขาย
มี
ขายหมดแล้วฮะ
โอเคขอบคุณนะครับ ครับพี่
ร้อนนะพี่
เฮ้ยพาไปร้านอื่นนะต่อมาคุณก็รู้จัก Memory Man ป่ะ
รู้พี่โหร้านเขารุ่นใหญ่
ร้านเขารุ่นใหญ่เลยเหรอ
รุ่นใหญ่ของเยอะ
พี่บอมเขาบอกว่าเขาจะเลือกของ
วินเทจของวินเทจลึก
แต่ไปใส่ลึก
ลึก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 
โอเค มาฮะร้านนี้คือพี่บอมแนะนำให้มาครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Memory Man ครับ Memory Man ก็เป็นร้านแบบ Vintage Select หัวกะทิของประเทศไทย
หัวกะทิด้วย
ความใส่ใจของร้านเนี้ยคือ เท่าที่ผมลองสังเกตแล้วก็เห็นจาก อินสตาแกรมเขาเนาะ
ครับ
ว่าแบรนด์มันค่อนข้างที่จะแบบเป็น niche brand แล้วก็เป็นแบบ เป็นแบรนด์ในยุคนั้นจริงๆอะครับ
สมมติว่าเขาเลือก 40 มาก็จะเป็นแบรนด์ยุคนั้นจริงๆ
ใช่ใช่ workwear ซึ่งมันทำยากมากๆในบ้านเรา เป็น military workwear แล้วก็อเมริกัน
แต่มันมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่หน่อยๆนะพี่บอมนะ
ผมว่าการใส่ใจของเจ้าของร้านอะ เหมือนร้านคนญี่ปุ่นมาเปิดร้านที่อยู่ในกรุงเทพ
อ่ะจริง แบบหลายๆอย่างตกแต่งคล้ายญี่ปุ่นมากๆเลยอ่ะมาเจอเจ้าของร้านดีกว่า
ครับคุยกับคุณเต่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Memory Man ครับ
ครับผม
เราอยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ Everything has its own story คือทุกอย่างมีเรื่องเล่าเนาะเราก็พยายาม pick up ของที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตามในสไตล์ของเราครับร้านเปิดมา 6 ปี
โอเค
ร้านเข้ามา 6 ปีก็เราพยายามคัดสรรของที่รู้สึกว่าเหมาะสมที่สุดในราคาที่เหมาะสมที่สุดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ
ทำไมถึงเลือกเป็นสไตล์แนวนี้เป็นหลักครับคือเป็นความชอบส่วนบุคคลเลยหรือเปล่า
จริงๆมันเริ่มจากความชอบส่วนบุคคลนะ
มีตัวไหนที่อยากให้ดูเป็นพิเศษในงานนี้ไหม
จริงๆทุกตัวพิเศษหมด อาจจะเป็นตัวนี้ คืออาจจะไม่ได้มีความพิเศษมากแต่ความโดดเด่นเฉพาะตัวเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างที่เราทราบกันตัวนี้ เป็นเสื้อคนทำงานที่เป็นศิลปินนะเป็นช่างทาสีเนาะด้วยความที่ตอนที่เขาทำงานเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเสื้อจะเปื้อนหรืออะไรเขาก็แค่เหมือนเช็ดๆไปอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยเสื้อตัวนี้มันก็ออกมามีเอกลักษณ์ที่แบบว่าไม่ซ้ำใครแล้วมันก็เป็น unique ตัวเดียวนี่คือเสน่ห์ของเสื้อผ้าวินเทจส่วนตัวผมนะ
มีความ unique มีตัวนี้ตัวเดียวในโลก
ใช่ ใช่ถ้าจะเอาแบบลายประมาณนี้มีตัวนี้ตัวเดียวแน่นอน
แน่นอนแน่นอนเมื่อกี้ผมแอบเห็นตัว Barbour ซึ่ง Barbour เป็น Barbour Bedale ที่แบบผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ตัวนี้ก็สวยนะครับ Barbour สี่กระเป๋า
ปกติเราจะเห็น Bedale เป็นแบบกระเป๋านี้
ถูกต้องแต่นี่เป็นสี่กระเป๋าสี่กระเป๋าเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วความยาวกำลังพอดีกำลังพอดีสำหรับบ้านเราเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ต้องการแบบว่าความยาวมากใช่ไหมอันนี้ก็เลยผมคิดว่าเป็นหนึ่ง pattern ที่เหมาะสมสำหรับอากาศบ้านเราพอเป็นไปได้พอใส่มาผมว่าดูดีนะส่วนตัวผมก็ชอบ pattern นี้ผมชอบราคาก็ผมว่าราคาน่ารักนะผมพยายามเซ็ตราคาให้แบบว่าไม่อยู่ในราคาที่จับต้องได้ในสภาพที่เหมาะสม
ซึ่งตัวนี้อยู่ที่
ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 บาท 5,000 บาทใช่ฮะ
ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นนะคือจริงๆ Bedale ส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าซุกหน้าอกใช่ไหมอันนี้มันเป็นสี่กระเป๋าเลยเฮ้ยแปลกดี
ผมอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่ผมพยายามจะ select มาให้แบบรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างเฉพาะตัว
ก็ใครมาที่นี่ครับก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ครับ Memory Brand ครับอยู่ตรงไหนครับล็อกไหนเป็นพิเศษ
B14 15 ครับ B14 15 เชิญครับ
มาทุกปีอยู่แล้วไหมพี่
ใช่ครับ
เผื่อใครพลาดปีนี้ปีหน้าเจอกัน
เจอกันแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆ
ฝากติดตามด้วยครับ
ของอย่างเยอะของอย่างเยอะนี่ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวเดินไปหาร้าน Diplomate ก่อนนะ Diplomate อยู่โซน3เนอะล็อกซีนะครับ ก็ใครมีโอกาสก็เดินมานะ อยู่ทุกวันเนอะ
อยู่ทุกวันครับเดี๋ยว ก็วันนี้มีที่งานเนี่ยพิเศษก็มี Western มา restock แล้วก็คนหากันอยู่ มีทั้งตัว Seersucker แล้วก็ chambray แหละครับ ที่เหลือก็เหมือนที่ขายอยู่ครับที่ร้าน
ชอบจริงๆเลย อันนี้คือหลายๆคนตามหา
ใช่เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่งานอาจจะชอบตัว Western นี้ ผมก็รีมาขายที่งานโดยเฉพาะ
หมดแล้ว3วันนี้คือเก็บไม่ขาย
ขายที่ร้าน
เอาร้านข้างๆมาดีกว่าครับร้านข้างๆอันนี้ผมได้ยินชื่อมานานมากแล้วครับกับ
ครับ เป็นแว่นฮะ กระบี่มาน อยู่มานานแล้วครับ เจ้าแรก ๆ เลยในขายวินเทจในไทยนะ
อ๋อโอเค
แกขายมาแรกๆเดี๋ยวแนะนำหน่อยพี่แนะนำ
โอเคครับ แนะนำหน่อยฮะสวัสดีครับ
เอาเลยพี่เอาเลย
พูดไม่เก่งครับ
เฮ้ย
พูดอะไรอ่ะ
แนะนำร้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยพี่ปกติ
อ๋ อร้านเดี๋ยวตอนนี้อยู่จตุจักรครับกำลังจะย้ายไปตึกแดงครับผมน่าจะต้นเดือนหน้าย้ายไปตึกแดง
ครับผม
ก็ตามได้ IG กระบี่มานครับผมแล้วก็เพจ Vintage i g a s
Facebook Vintage i g a s
โอเคครับหลักๆผมเห็นแบบพี่เก็บพวกแบบ Shady Character Part
ก็พวกเฟนพวกงานยุโรปเก่าๆ
โอเคมีตัวไหนที่แบบอยากให้ดูเป็นพิเศษไหมพี่แบบว่าหายากๆเลยช่วงนี้
ตัวพวกนี้ก็ได้ครับเป็นฝรั่งเศสปี 1940 ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นพวกฝรั่งเศส 1940 เหมือนกันครับ ก็คือทรง shape ของทรงครับต่อให้เป็น repro อย่างเงี้ยเราก็จะดูรู้ครับจากการที่เราดูมาเยอะๆสัดส่วนมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็พวกบานพับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างพวกงานที่ผลิตใหม่อย่างเงี้ยมันก็ ผมเคยถอดมาเสียบกันอะมาเสียบด้วยกันไม่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็คลาสสิกสุดครับ Part Optical Panel ครับผม สีเต็มครับ ปี 1950 ครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นบัสเอลอม ตัว 1950 ตัวนี้ผม ชอบมันมากเพราะผมก็ใส่อยู่แต่ว่าบ้านเราก็ยังไม่ได้อยู่ในกระแสหลักครับแต่ว่า detail อย่างเงี้ยถ้าคนเล่นก็จะตามหากันครับผม
ด้วยอะไรบ้างพี่อยากรู้เลย
ก็ด้วยทรงผมว่ามันคลาสสิกครับเนี่ยมันจะเป็นทรงที่แบบแต่ว่าเอกลักษณ์ detail ก็จะต่างกันครับ พอดูดีๆอ่ะเห็นปะ
มันจะมีความเหลี่ยมนิดนึงนะ
เชฟใช่ก็แต่ละบริษัทก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
ซึ่งไซส์มีไซส์แค่48 46
จริงๆอันนี้มีทุกไซส์แต่ว่าผมเหลือแต่ไซส์ 48 บางทีมันเราไม่สามารถกำหนดได้ว่า จะเจอของเก่าอ่ะเราจะเจอไซส์นู้นไซส์นี้ที่แบบมันตรงกับเราอย่างเงี้ยถ้าเจอคือเนื้อคู่อะไรเงี้ย
เอาเลยพูดจริง
แต่บางครั้งที่ผมใส่มันเคลื่อนนิดเคลื่อนหน่อยแต่มันไม่ได้ดูนี่ไปผมก็ใส่ครับผมก็เอานำมาใช้งานครับอันนี้ก็เป็น
เอา
prototype ครับผม
โอ้ prototype เลยเหรอ
ครับ ก็หมุดเนี้ยครับเป็นหมุด1949ครับเป็น prototype ก่อนที่หมุดมันจะมาเป็นตัวเนี้ยครับผมแล้วก็อย่าง
หนึ่ง
AO ก็เดี๋ยวนี้คนก็มาเล่นกันเยอะก็อย่างรุ่นเนี้ยก็ คนก็จะหนีจาก ไว้ง่ายก็คือบางทีไปไม่ถึงชาร์จด้วยงบประมาณด้วยการหาที่มันหาไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็จะหนีมาอย่างพวกนี้ครับ เป็นรุ่น American Optical Time ทรงคล้ายๆกัน
หมุดก็คล้ายๆกัน
แต่ detail ก็จะไม่เหมือนกันสัดส่วน ครับ แต่พอไปวางบนหน้าก็จะเห็นชัดว่ามันต่างกัน
ก็ใครมางาน Made by Legacy ครับ ก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้ครับกระบี่มานะครับ คือผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นๆของประเทศไทยแล้วนะ
ผมไม่ก็คนขายก่อนผมก็มีครับผมเราขายอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ขายมา10กว่าปีแล้วครับผม
ใครมาก็แวะมาได้ครับ อยู่ข้างๆร้าน Diplomat
ครับผม
ใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ ใช่ไหมพี่เทม
ครับ
วันนี้มาอยู่ร้านไหนครับพี่
วินเทรด
วินเทรดครับ มาเจอกับเจ้าของครับ เจ้าของอยู่ฝั่งนี้ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แนะนำนิดนึงครับว่าร้านเป็นยังไงอย่างไร
จริงๆผมมาชอบเสื้อผ้านะครับ เป็นพวก วินเทจเป็น พวก ยุคเก่าๆอเมริกัน
อเมริกัน
ใช่ส่วนมากทั้งร้านครับเกือบจะเป็นอเมริกันทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีพวก select มาครับ เป็นพวกของที่ผมใส่ ก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงพวกนี้ต้องดูพอเล่าให้ฟังมันไม่เห็นไงอย่างนี้ก็เป็นพวกแบบ อันเนี้ยแบรนด์อย่างเงี้ยครับ
โอเค Brooks Brothers
ใช่เป็นรุ่นเก่า อันเนี้ย1960
ดูต่างยังไงอ่ะพี่
ดูที่เนี่ยครับดูป้ายใช่ครับ
Label
จะเป็นป้ายเล็กจะไม่เหมือนกับ ป้าย
ปัจจุบันที่ป้ายยาว
ปัจจุบันที่ป้ายยาว อันนี้ก็เป็นของที่ผมใส่ทั้งนั้นเลย
WRL
ใช่
สายแบบ True Vintage มาก
ใช่ครับ แล้วก็ วินเทจ จะแบ่งกัน
ๆก็คืออยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับ เป็นพวกเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นแบรนด์ outdoor
ปาตาโกเนีย
ใช่ครับรุ่นเก่า
outdoor เขาก็เยอะนะพี่
ใช่
มีแบบพวกนี้ก็มีนะ เนี่ย
Nike ACG อย่างนี้เป็นรุ่นเก่า ใช่
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็ชอบ
ใช่อันนี้
อันนี้คุณเป็นเจ้าของร้านด้วยเนี่ย
อันนี้ก็แบบตอนนี้กำลังมา Y2K 2000 2000 อันนี้ก็เป็น
Converse
ใช่ครับวินเทจทั่วๆไป 70 ครับ
โอเค
แจ็คเก็ตกันหนาวก็มี
Fleece มา Fleece Patagonia
LLB อะไรอย่างนี้แชมเปี้ยนคือจะ mix กันไป แต่ว่าเป็นของเก่าเกือบหมดเลย
โอเค
ใช่
เน้นหลักๆ เท่าที่ฟังมาคือจะเป็นแบรนด์อเมริกันซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสื้อยืดอย่างเงี้ยครับ
ร้านนี้อันดับหนึ่งเลยพี่ ร้านนี้อันดับหนึ่งเลย
อ๋อแบบวินเทจ
เรื่อง
แพง
ก็ทั่วๆไปครับ แต่ว่าพิเศษตรงที่ราคา
ราคาคือ
แพงครับ
ฝากร้านนิดนึงครับ ฝากร้าน
ได้ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรครับพี่
คือตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านครับขายแต่ในออนไลน์อย่างเดียวขาย
ครับ ครับ
ชื่อ IG ว่า Win Trade นะครับ
วินเทจ
ใช่ ก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ผมหน่อย
ได้เลยอาจจะขึ้นข้างล่างให้อ่ะวินเทจนะครับ
แล้วก็จะมีอีกที่เป็นร้านของผมเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นชื่อม่อน MOND dot แล้วก็ SGUF จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่ผมใส่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นขายแบบของมือสองของตัวเองแท้ๆ
ใช่ของผมหมดเลย
โอเค นี่ฝากทั้งร้านฝากทั้งของตัวเองด้วยเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย ปีหน้าจะมาไหมพี่
ปีหน้าน่าจะมานะ
ไม่น่าไม่น่ามาเลยฮะ
ร้อนเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาทำอะไรครับเนี่ย
มาเดินเล่นครับ กินเบียร์นิดหน่อยอะไร
ผมมาดึงทรงเหรอครับเนี่ย
ดึงทรง
โอ้สุดยอดเลยครับ คุณอู๊ดครับ คุณอู๊ดครับ ธนกิจโอครับ ใครไม่เคยตาม IG เขาก็เดี๋ยวตามเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่าง ดึงทรงอย่างเดียวกินเบียร์นิดหน่อย
มาหาคุณบิวนะ FC
เดี๋ยวมึงไม่ได้นัดกับกูไงประเด็น ได้ของอะไรกลับไปบ้างปะ
ยังครับเพิ่งมาเดินนิดนึงแต่ไปดูร้านพี่บอมนิดนึงก็ไปเจอ จอหลอก
ซึ่งจะกด
ใช่
จริงไหมเนี่ย
ดูไปแล้ว
ไซส์คุณเหรอ
8.5 E อ่ะ
เฮ้ยจ้าเอาเว้ยเดี๋ยวเราตามไปดูเขาดิว่าเขาจะกดจอหลอบจริงหรือเปล่า จะซื้อวันนี้ไหมเนี่ย
ดูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรามาเจอกันอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเข้ามากัน
มา Made by Legacy เจอพี่ดาครับ พี่ดามาซื้ออะไรครับ
มาดึงทรงครับ
ดึงทรงอย่างเดียวอ่ะปิดคลิปกันดีกว่ามา เดี๋ยวไว้เจอกันครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ให้พี่บาสเป็นคนพูดปิดครับ
อะไรอ่ะ เจอกันคลิปถัดไปครับ Bill Prapat อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับ ตามหาแกะอยู่ใช่ไหมเนี่ยตามหาแกะฮะเอาเจอแล้วเนี่ย เร็วลองเร็ว
ไซส์นะครับไซส์ก่อน
ไซส์อะไรครับ
27 28อ่ะ
โอเค
ไซส์คอได้ไหม
ไซส์เดียวกับกูเลย ทำจำไม่ผิดร้านนี้ชื่อว่าโอเฟนโซฮะนะ คุณกำลังได้รองเท้าแกะในราคา 1,400
เราสภาพแบบโอ้โห
24.5